สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาถอนงค์ธรรมทิก เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ประกอบสถานพยาบาลบ้านหวางคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สิบสอง บ้านหวางออก ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งคลินิกของเรานะคะ ให้บริการ ตรวจรักษาโรคเบื้องต้นนะคะ บริการล้างแผลตัดไหม บริการล้างตาล้างจมูก เปลี่ยนสายยางให้อาหาร
บ่มีบ่มีไผมาหรอก
เปลี่ยนสายสวนปัสสาวะนะคะ
ยังของเล่นก็จาดไปปูหันเขาก็นอนอยู่หันไว้อยู่
ฉีดยาตามการรักษาของแพทย์ คัดกรองความเสี่ยงโรคเบาหวาน วางแผนครอบครัวและยาไม่คุมกำเนิด บริการการตรวจตั้งตั้งครรภ์นะคะ ให้คำปรึกษาสุขภาพ เวลาเปิดบริการนะคะ จันทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามทุ่มนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์และวันหยุดราชการ เปิดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สามทุ่มนะคะ เอ่อ ซึ่งสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า แปด สอง นะคะ ซึ่งประตูทางเข้าจะอยู่ด้านนี้นะคะ จะมีคำว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ ตามมาตรฐาน มีเขตปลอดสูบบุหรี่นะคะ ซึ่งประตูความกว้างของประตูนะคะอยู่ที่ สองคูณสอง เมตรนะคะ ของประตูนะคะ ซึ่งตรงตามมาตรฐานนะคะ บริเวณภายในนะคะ จะมีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ดับเพลิงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ จะมีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะ จากพื้นนะคะ มีที่ตั้ง มีวิธีการใช้นะคะ บอกขั้นตอนตามมาตรฐานนะคะ มีส่วนวัดส่วนสูงนะคะ ตามมาตรฐานมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะคะ มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นจุดพักคอยนะคะ มีเก้าอี้ห้าตัวนะคะ จุดพักคอย มีโต๊ะให้คำปรึกษานะคะ โต๊ะสอบถาม ค่ารักษาพยาบาลได้ที่นี่นะคะ มีแจ้งอัตราการรักษาค่าพยาบาลไว้เบื้องต้นนะคะ ซึ่งการให้บริการขั้นพื้นฐานนะคะ ค่ารักษาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีบริการล้างแผลนะคะ ตัดไหม เจ็ดสิบ บาทต่อครั้งนะคะ แผลขนาดใหญ่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แผลปานกลางติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มีกรุณาแจ้ง เจ้าหน้าที่นะคะ เมื่อมีโรคประจำตัวการแพ้ยานะคะ หรือว่า มีความเสี่ยงนะคะ ซึ่งด้านนี้นะคะ จะเป็นทะเบียนผู้ป่วยนะคะ มีสมุดทะเบียนผู้ป่วยนะคะ ของบ้านหวางคลินิกนะคะ จะมีเวชระเบียน เวชระเบียนนะคะ ของคนไข้นะคะ มีชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็มีที่อยู่ที่ติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินนะคะ ตามแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็มีถาดยาทั่วไป ถาดยาฆ่าเชื้อนะคะ ถาดยาแอนติไบโอติก แล้วก็มีซอง ฉลากยานะคะ มีชื่อ ชื่อ ชื่อ ยานะคะ ข้อบ่งใช้ เวลาใช้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน แล้วก็ข้อบ่ง ข้อบ่งชี้นะคะ ซึ่งด้านนี้นะคะจะเป็นตู้เก็บยานะคะ จะมียาเม็ดยาน้ำนะคะ ยาสามัญตามกรอบ ห้าสิบสอง รายการนะคะ มียา มีใบแสดงประกอบวิชาชีพนะคะ ของนางสาวณนงดำทินะคะสาขาการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ ใบอนุญาตเลขที่ ห้าแปดหนึ่งหนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ซึ่งด้านนี้จะเป็นห้องตรวจนะคะ จะมีม่านกั้นนะคะ ขนาดความกว้างของประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ สูง สอง เมตรนะคะ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นสิทธินะคะ คำประกาศสิทธิของผู้ป่วยนะคะ แล้วก็สิทธิเก้าประการ แล้วก็มีป้ายแสดง การช่วยเหลือชีวิตฉุกเฉินนะคะ เมื่อมีคนไข้หยุดหายใจนะคะ จะมีการ basic ซี พี อาร์ เบื้องต้นนะคะ มีขั้นตอนการแจ้งเหตุนะคะ โทรผ่านที่ หนึ่งหกเก้า นะคะ ของโรงพยาบาลวารินชำราบประสานส่งนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องตรวจ ห้องตรวจจะมีโต๊ะให้คำปรึกษานะคะ โต๊ะตรวจนะคะ ซึ่งโต๊ะตรวจนี้จะมีอุปกรณ์การตรวจ มี stethoscope นะคะ stethoscope นะคะ หูฟัง มีที่วัด อุณหภูมินะคะ มีทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบ ตัวนี้นะคะ มีเครื่องวัดความดันนะคะ มีเครื่องวัดความดัน มีไฟฉาย มีสายวัดนะคะ แล้วก็มีไม้กดดินนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ของโต๊ะตรวจนะคะ แล้วก็มีเตียงสำหรับตรวจนะคะ มีหมอน มีโต๊ะ เตียงขนาดความยาวอยู่ที่ อยู่ที่ หกสิบ เซนตามมาตรฐานนะคะ สามารถปรับ หัวลงได้นะคะ สามารถปรับได้ แล้วก็มีรถเข็นทำหัตถการนะคะ มีชุดทำล้างแผลแบบดิสพอนนะคะ ใส่แล้วทิ้งนะคะ อุปกรณ์ทำแผล มี Ambu bag นะคะ ช่วยฟื้นคืนชีพ ด้านนี้จะเป็นถังขยะติดเชื้อตามมาตรฐานนะคะ มีขยะทั่วไปแล้วก็ขยะติดเชื้อนะคะ อ่างล้างมือจะมีวิธี อ่างล้างมือนะคะ จะมีน้ำยาล้างมือ มีวิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน มีผ้าเช็ดมือนะคะ เป็นผ้าเช็ดมือแล้วก็มีอุปกรณ์ตรงที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ หลังใช้เสร็จนะคะ ตามมาตรฐาน ค่ะสำหรับด้านนอกห้องน้ำนะคะ จะอยู่ที่ด้านนอกนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ห้องน้ำ
สี่
ห้องน้ำนะคะ
จุดมันเมียนมากคุย
ค่ะสำหรับบ้านหวางคลินิกการงานและการผดุงครรภ์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ